ดูดวงชาวราศีพิจิก งูพารวยรวย จะเจอของดีอำนาจบุญบารมีวาสนาทำไมชาวราศีพิจิกไม่เคยเจอของดีหรือยังไง นะครับจะมีโชคมีลาภมีเงินทองมีบารมีวาสนาบางครั้งเรื่องราวต่างๆก็มาสื่อถึงท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะรวยรวย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกก็ต้องนับจัดหนักจัดเต็มดูโอกาสจังหวะดีๆ คนมันจะเฮงมันจะรวยมันจะปังมันต้องรอโอกาส ธุรกิจการงานการเงินการค้าเลขเสี่ยงนำโชคจะมาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนามันถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ตกตำแหน่งสามเหรียญจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสังเกตความฝันของท่านให้ดี จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนางูจะพารวยรวย จะได้เจอนะของดีนะผมพละพลังอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร นะผมเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาก็ขนมันจะรวยใครก็ฉุดไม่อยู่ธุรกิจการงานการเงินการค้าเลขเสียงนำโชค รวยรวย ด้วยบุญกุศลวาสนาปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าแต่ผมเจ้ากรรมนายเวรมันก็เข้ามาปิดกั้นไม่ให้ท่านรวยเพราะฉะนั้นท่านก็เปิดดวงชะตาให้มันเฮงให้มันปังเข้ามาชิงไหวชิงพริบ มีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิด เพราะฉะนั้นโลกนี้มันโหดร้ายตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราด้วยบุญกุศลวาสนาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาเป็นสิ่งที่ใช่ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งได้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค ยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายนับถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วตกตำแหน่งไฮพิเทศถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายตกตำแหน่งเอเมอรัลด์ นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเดอะซันปักธงรอเตรียมตัวรวยรวยรวยแต่ชาลดมันเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่งม้าพยอง การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นถือดาบนะครับผมอดทนอดกลั้นยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาแบบนี้จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเลขเสี่ยงนำโชคเข้ามาจัดหนักจัดเต็มงูเข้ามาคืบคลานเข้ามาเลื้อยเข้ามาหาท่านแล้วจะได้เจอของดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีดดาบปักลงมากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นให้ท่านมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาจะรวยรวยรวย
ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในหลายด้านแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่โดยรวมถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะพบกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทาย ในการทำงานแต่ก็มาพร้อมกับโอกาสที่ดี ความเปลี่ยนแปลงและความท้าทาย มีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ใหม่ ที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งอาจทำให้คุณต้องทุ่มเท และใช้เวลามากขึ้นสาม อาจพบปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสาร ในที่ทำงานทำให้ต้องใช้ความอดทน และความสามารถในการแก้ปัญหา ห้า งานอาจจะเข้ามามากและหลากหลายทำให้รู้สึกวุ่นวายและยุ่งเหยิง สาม อาจมีการเดินทางเพื่องานบ่อยขึ้น ซึ่งจะช่วยลดความวุ่นวาย ในที่ทำงานได้ ห้า โอกาสและความก้าวหน้า มีโอกาสได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ ในที่ทำงาน ซึ่งอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับมอบหมายงานสำคัญ สอง ความสามารถในการแก้ปัญหาและการตัดสินใจของคุณจะโดดเด่น ทำให้ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา สอง สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจมีโอกาสขยายกิจการหรือเริ่มธุรกิจใหม่ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ หรือการทำงานจากที่บ้าน หนึ่ง คำแนะนำ ควรใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นในการทำงาน เพราะความพยายามของคุณจะส่งผลดีในระยะยาว เจ็ด พัฒนาทักษะการสื่อสารและการทำงานเป็นทีม เพื่อลดความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในที่ทำงาน ห้า เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ที่อาจเข้ามาแม้จะดูท้าทายในตอนแรก เจ็ด ด้านการเงิน ดวงการเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีแม้จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น แต่ก็มีโอกาสได้รับรายได้พิเศษเช่นกัน รายรับ มีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ หรือโบนัส โดยเฉพาะจากงานนอกหรืองานพิเศษที่เข้ามา หนึ่ง อาจมีโชคลาภหรือเงินก้อนเข้ามาแบบไม่คาดคิด ช่วยบรรเทาปัญหาการเงินที่อาจเกิดขึ้น เก้า สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจมีโอกาสที่ธุรกิจจะเติบโตและสร้างรายได้ที่ดี หนึ่ง รายจ่าย อาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุน หรือการขยายกิจการ เจ็ด ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการตัดสินใจลงทุนที่เสี่ยงเกินไป ห้า อาจมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือการทำงานนอกสถานที่ ห้า การบริหารเงิน ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบเพื่อให้สามารถรับมือกับค่าใช้จ่ายที่อาจเพิ่มขึ้นได้ เจ็ด มีความสามารถในการหมุนเงินและบริหารการเงินได้ดีทำให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ทางการเงินที่อาจไม่แน่นอนได้ เก้า ควรพิจารณาการออมหรือการลงทุนระยะยาวเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในอนาคต เจ็ด คำแนะนำ ควรใช้จ่ายอย่างมีสติ และพิจารณาความจำเป็นก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการ เก้า หากมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ ควรนำไปชำระหนี้หรือเก็บออมบางส่วน หนึ่ง พิจารณาการสร้างรายได้เสริมจากงานอดิเรกหรือทักษะพิเศษที่มี สอง โดยสรุปดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ มีแนวโน้มที่ดีในหลายด้านแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ก็เป็นโอกาสที่จะพัฒนาตนเอง และก้าวหน้าในชีวิต ทั้งในด้านการงานและการเงิน ในด้านการงานแม้จะมีความท้าทายและงานที่เพิ่มมากขึ้น แต่ก็เป็นโอกาสที่จะแสดงความสามารถ และได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ ซึ่งอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับมอบหมายงานสำคัญ การพัฒนาทักษะการสื่อสารและการทำงานเป็นทีมจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ส่วนในด้านการเงินแม้จะมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นแต่ก็มีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ หรือโชคลาภเข้ามาช่วยบรรเทาปัญหาการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และการพิจารณาการลงทุนอย่างระมัดระวังจะช่วยให้คุณสามารถรักษาสมดุลทางการเงินได้ดี ขอให้ชาวราศีพิจิกใช้ความสามารถในการปรับตัวและความฉลาดของตนเองในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นและมองหาโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตการเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้คุณสามารถก้าวผ่านอุปสรรค และประสบความสำเร็จในที่สุด ความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์และการใช้ชีวิต ความสัมพันธ์มีการเติบโตและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นแม้จะมีเวลาให้กันน้อยลงเพราะภาระงานสอง อาจมีความขัดแย้งเรื่องความคิดเห็น ที่ไม่ตรงกัน โดยเฉพาะในเรื่องความเชื่อและศรัทธาเจ็ด ต่างฝ่ายต่างสนับสนุนและผลักดันให้อีกฝ่ายไปถึงจุดหมาย ในชีวิตแม้ความหวานจะลดน้อยลงสอง กิจกรรมร่วมกัน มีโอกาสได้ท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์สาม อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกันเช่นการลงทุนหรือทำธุรกิจสาม คำแนะนำ ควรอดทนและหลีกเลี่ยงการโต้เถียง เพื่อเอาชนะกัน เพราะอาจทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เจ็ด ให้เวลากับการพูดคุย และทำความเข้าใจกันมากขึ้นสอง ความรักสำหรับคนโสด โอกาสในการพบรัก มีโอกาสพบรักจากการเดินทางท่องเที่ยว หรือการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเจ็ด อาจพบคนที่ถูกใจในที่ทำงาน หรือจากการแนะนำของเพื่อนหนึ่ง มีเกณฑ์ได้พบรักครั้งใหม่ที่แตกต่างจากที่เคยเจอมาก่อนสอง ลักษณะคนที่จะเข้ามา อาจเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวที่คุณไม่เคยสังเกตมาก่อนสอง มีโอกาสพบรักกับคนต่างถิ่น หรือต่างวัฒนธรรม สอง คำแนะนำ ควรระวังการแสดงออกที่ดูเป็นคนขวางโลก หรือติดไปทุกเรื่อง เพราะอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกรำคาญ เจ็ด เปิดใจให้กว้างและพร้อมที่จะทำความรู้จักคนใหม่ๆ สาม ควรพิจารณาคนที่เข้ามาให้ดีและอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ หนึ่ง โดยภาพรวมดวงความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่หากรู้จักปรับตัวและใช้ความเข้าใจในการจัดการความสัมพันธ์ ก็จะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี